มีคำยืนยันจากรัฐบาลเรื่องของการแก้ปัญหาหุ้นตกนะครับ ติดตามจากคุณพิษณุแป้นวงศ์รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลครับ
ครับสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับโดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นรู้สึกว่าไม่สบายใจครับกับการที่ดัชนีหุ้นไทยทรุดหนักในช่วงปลายปีนะครับอย่างไรก็ตามได้มีการสั่งให้ทางด้านของกลต.จับตาโดยเฉพาะไอ้โม่งนะครับที่เข้ามาทุบหุ้นครับ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีดัชนีตลาดหุ้นไทยปรับลดลงต่อเนื่องจากเมื่อวานโดยภาคเช้าลดลงถึง ยี่สิบเก้า จุดโดยขอให้นักลงทุนให้ความเชื่อมั่นต่อมาตรการดูแลในตลาดหลักทรัพย์และอย่าตื่นตระหนกต่อการปล่อยข่าวลือพร้อมระบุว่าไม่น่าจะเป็นการลองของรัฐบาลทหาร
เอ้า ก็โง่ฟังเขาก็ฟังดิ ก็ไปฟังเขาทำไมเล่า ตัวเองก็ต้องประเมินเองถ้าเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่สำคัญเนี่ยเขามีแถลงการเขามีเขาแถลงหรือเปล่า ไอ้นี่ก็ไปเชื่ออยู่ได้ปิดลับไม่จริง อะไร มันมันปั่นหัวด้วยโซเชียลมีเดียทั้งนั้นแหละ
อาจอาจจะเป็นอีกกลยุทธ์ในการเขย่าความมั่นคงของรัฐบาลเนี่ยผ่านทาง
ผมไม่สนใจหรอกแล้ว
เหรอคือมัน
ผมว่าความดีเขาทำผมถือว่าผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ยังรับผมอยู่รับผมอยู่คือเขารู้ว่าผมทำอะไรอยู่ไอ้คนไม่รู้ปล่อยมันไป ก็เป็นอาหารเต่าปลาไปข้างล่าง
ก็มีการมีการ
ด้านนายสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าดัชนีตลาดหุ้นลดลงส่วนใหญ่มาจากปัจจัยต่างประเทศและแนวโน้มราคาน้ำมันปรับลดลงจนกระทบกับบริษัทน้ำมันขนาดใหญ่ทั้งนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจึงขอให้ตลาดหลักทรัพย์ทำความเข้าใจกับนักลงทุนและสั่งการให้สำนักงานกลต.จับตาไอ้โม่งเพราะรู้ว่ามีกลุ่มไอ้โม่งปั่นหุ้นเพื่อรอจังหวะเข้าซื้อหุ้นราคาถูกจากการทุบหุ้นในขณะนี้ ส่วนการประชุมร่วมระหว่างครม.กับคสช.นะครับก็ได้มีการพิจารณาในเรื่องของแนวทางนะครับแล้วก็มีการปรับแนวทางเพื่อให้ยุทธศาสตร์ที่วางไว้สามารถดำเนินต่อไปและให้บรรลุตามเป้าหมายครับคุณพิณพัฒน์ครับ